เต็มแม่ตาทำกับข้าวเมนูผักเลี้ยงผัดเคยนะ หาจะกินโรงเรียน
เจ้าลืมสัญญา สองเราเมื่อสายัน
ไม่แล้วครับเอ็มไปโรงเรียนแล้วนะใต้แล้ว
ค่ะ
เฮ้ย มึงดูปิมดิวะทำไมเอาปิดตัวมากินที่โรงเรียนทุกวันเลยวะ
มันเคยบอกนะว่ามันคือเมนูใบเหลียงผัดไข่นะ
ฮะใบเหลียงผัดไข่ทำไมไม่กินกับข้าวที่โรงอาหารวะเพื่อน
ไม่รู้ดิวะไม่เป็นไรไปกันเถอะ
โอเคไป
วิแกฉันสอบได้เต็มด้วยแหละ
จริงเหรอ
ใช่จ้ะ
ปิ่นโตเฮ้ยแกได้ข่าวว่าเอิญน่ะชอบปีมด้วยนะสงสัยคงได้กินใบเหลียงผัดไข่แน่เลย
ตลกอะแก
ทำไมเพื่อนๆถึงไม่เข้าใจเราเลยวะ
เฮ้ยไม่มีใครว่าไปไป เฮ้ยเปิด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  ใบเหลียงผัดไข่ เดี๋ยวมันมาเห็น
ปีเมอร์ แม่ตาเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เด็กๆนี้ เออตั้งแม่มึงยังพ่อแม่มึงเสีย ก็พามึงไปแม่ตาคิดถึงมึงพอมึงกลับมาพามึงกลับมา ทีนี้ทำใบเลี้ยงผัดเคยมึงกินเมื่อก่อนมึงเคยชอบ ไม่ต้องอายที่เพื่อนว่ากินในเมนูผัดเคยนั้นนะ
ครับแม่เต้าเป็นไม่ลืมเมนูใบเลียง ผัดไข่โลกเป็นหลักแม่เต้านะ
แม่เต้าก็รักเองนะ
แล้ววันที่ผมกลัวที่สุดก็มาถึง
น้องเปรมเป็นญาติของคุณยายติ๋มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผลของคุณยายติ๋มเป็นยังไงบ้างครับ
จาก ที่คุณหมอได้ตรวจ คุณยายติ๋มนะครับ คุณยายติ๋มเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ
เปรมจะชกมวยหาเงินมารักษาแม่เฒ่านะแม่เฒ่าต้องสู้อย่ายอมแพ้
เฮ้ยบัสวิชาการงานที่ครูให้สั่งให้ทำอาหารอ่ะทำที่ไหนดีวะ
อืมเราไปทำบ้านเป็นกันดีไหม
เฮ้ยดีว่ะงั้นไปบอกเปรมกันดีกว่า
ไปไปไป
ไปไป
เฮ้ยจะไปทำอาหารมาเราใช่ไหมนั้นเสาร์อาทิตย์นี้เจอกัน
โอเคเพื่อน
วิธีทำใบเลี้ยงผัดไข่ต้องไปเก็บตาใบเลี้ยงมาก่อนแล้วก็มาเด็ด เด็ดเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำเอาน้ำมันใส่ตาน้ำมันร้อน ทิ้งตีไข่ลงไปเลยดังเจียวและก็ว่าจะได้เว้ยก็เอาก็เลี้ยวทิมทิมทิมให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำใส่หัวเทียมลงไปก่อนให้มันหอมผัดให้หอมแล้วก็ใส่ใบผักเลี้ยงพอใส่ผักเลี้ยงไงที่ คนไปคนมาก็ใส่เครื่องปรุงตามลงไปเลยแล้วก็ชิมเลยว่าโอ้รสชาติมันอร่อย
อืม ว่าแล้วทำไมเปรมถึงชอบกินใบเหลียงผัดไข่เพราะมันอร่อยนี่เอง
ไม่ใช่แล้วใช่แล้วเฮ้ยชิวไหนลองตั้งชื่อเมนูนี้ดิ
ลองตั้งชื่อเหรอเออ ก็รู้แล้ว กับข้าวบ้านฉันในจานบ้านเปรมดีกว่า
เฮ้ยเจ๋งไปเลยว่ะชิว
ไปนะปีมือคนเราต้องไม่ลืมบ้านเกิดไม่ลืมถิ่นกำเนิดไม่ลืมอาหารบ้านเรานะรู้นะ บ้านเรากับข้าวรสชาติร่อยแม่เท้าคอยลูกหลานกลับมา นั่งกินข้าวกันพร้อมหน้า และพร้อมตาทุกอุราวันดีๆที่เรือนเรา
แม่ครับเปรมคิดถึง